มาเด้อ เด้อ พ่อแม่ เอ๋ย มาสร้างบุญ
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อสำราญ อตฺถจารีบูชาคุณปีที่ 21
งานประจำปียิ่งใหญ่เหลือเกิน
ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ธันวาคม 2568 กำหนดงานมีดังนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2568 เวลา 9:09 น.ขอเชิญร่วมพิธีบวงสรวงแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองวัดวังงิ้วและเทพาอารักษ์เสื้อวัดทรงวัด เวลา 10:09 น.ขอเชิญร่วมเปลี่ยนผ้าไตรจีวรให้แด่ร่างสรีระสังขารของหลวงพ่อสำราญอตฺถจารีโดยพร้อมเพรียงกัน ช่วงกลางคืนมีมหรสพให้ชมฟรีคือวงดนตรีน้องพลอยมิวสิก และหมุนวงล้อพาโชค วันที่ 15 ธันวาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาขอเชิญร่วมตั้งขบวนบายศรีณอบต.วังงิ้วใต้โดยพร้อมเพรียงกันเวลา 8 นาฬิการ่วมขบวนแห่บายศรีมายังวัดวังงิ้วเพื่อนำบายศรีมาถวายแด่ร่างสรีระของหลวงพ่อสำราญอตฺถจารีและเวลา 10:00 น.ร่วมพิธีเปิดงานชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลดงเจริญวังงิ้วคือรำปาเจราบูชาครู1ชุดช่วงกลางคืนมีมหรสพคือลิเกคณะโย่งชัยโย และหมุนวงล้อพาโชค วันที่ 16 ธันวาคม 2568 เวลา 10:30 น.ขอเชิญร่วมฟังพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดธรรมมนิยาม พระภิกษุสงฆ์สามเณรมาติกาบังสกุลและเวลา 11:00 น.ร่วมถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 80 รูป จากนั้นญาติโยมถวายจตุปัจจัยและกรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเป็นอันเสร็จพิธีในช่วงภาคเช้า ช่วงกลางคืนเวลา 19 นาฬิการ่วมฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระอภิธรรม 8 รูป เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังพระภิกษุสงฆ์สวดพระหัสนัย 4 รูปนำโดยพระครูช้าง พระพีนักเทศแหล่ชื่อดังจากวัดสว่างเนตรดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
วันนี้ ถึงวันนั้น
และมีมหรสพให้ชมฟรี คือรำวงย้อนยุคคณะเบสบอลมิวสิก
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีนี่นาไกลมา
และหมุนวงล้อพาโชค ขอเชิญร่วมแจ้งทำบุญถวายจตุปัจจัยและถวายอาหารโรงทานตามกำลังศรัทธาติดต่อโทร 083 214 2624 พระครูพิสิทธิ์ธรรมทินเจ้าอาวาสวัดวังงิ้วภายในงานมีปิดทองไหว้พระพระพุทธประจำวัดรูปเหมือนหลวงพ่อเขียนธรรมรกิตโตและรูปเหมือนหลวงพ่อสำราญอัฏฐจารีเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ที่มาร่วมงานติดต่อจองร้านค้าขายของภายในวัดโทร 083 569 5238 นายเสวียนสาธรรม 089 268 9706 นายเปิ้ลตลาดนัด อย่าลืมอย่าพลาดมาเที่ยวงานบุญประจำปีนมัสการหลวงพ่อสำราญอฏฐจารีบูชาคุณปีที่ 21 นี้กันเยอะๆนะครับ
ความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใคร ฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการ ทำบุญ